ร่วมสนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร ซี แม็ก ค่ะ Mercedes-Benz Mazda
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday นะคะ พบกับโออีกเช่นเคยทาง Modern Nine ที วี ค่ะ แล้ววันนี้เราพบกัน เจ็ด เมษายนตรงกับวันหยุดชดเชยวันจักรีนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ รายการของเราก็ยังคงเป็นรายการที่นำเสนอในช่วงของวันหยุด แต่ว่าจะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมนั้น ไม่ใช่วันหยุดที่เป็นวันหยุดธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป เพราะว่าวันนี้นะคะในรายการโอเองก็มีความพิเศษนำมาฝาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของโลกแห่งนวัตกรรมทางด้านยานยนต์แล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าโอและทีมงานพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบห้า ตามโอเข้าไปดูข้างในดีกว่าไหมเอ่ย ว่าค่ายรถยนต์ต่างๆ นั้นเขาจะมีอะไรพิเศษพิเศษนำมาโชว์กันบ้าง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย นี่ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้โอพาคุณผู้ชมมาที่บูธของ Mazda นะคะ ก็แน่นอนว่าทุกครั้งที่มาเยี่ยมเยือนในส่วนของบูธ Mazda เองก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษนำมาฝาก แล้วตอนนี้โอก็อยู่กับพี่ซูนะคะ คุณสุรีทิพย์ละอองทองโฉมทองดี รองประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ เจอพี่ซูทุกครั้งก็จะสวยทุกครั้งเลย แล้ววันนี้นะคะที่โอ้โหรู้สึกว่าสะดุดตามากๆก็คือ costume พี่ซูกับรถยนต์ Mazda สาม ข้างหลังแบบว่าเข้ากันเข้ากัน
เราโปรโมทสีใหม่ เราโปรโมทสีใหม่ของ
ค่ะ
Mazda สามค่ะ ชื่อว่าสี
ค่ะ
Soul Red ค่ะเป็นสีสีแดงที่เราใช้ในการเปิดตัวรถ
ค่ะ
Mazda สามค่ะ
รูปลักษณ์ที่ออกมาแบบแบบนี้สิ่งที่มันเติมลงไปให้เต็มมากขึ้นกว่าเดิมคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือรถคันนี้มีครบทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของดีไซน์ที่เป็นธีมการออกแบบของโคโดนะคะ ภายในนะคะก็คือมีอุปกรณ์ที่เทียบขั้นกับรถยุโรปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นจอที่เราเรียกว่าเป็น Center Display นะคะ มีปุ่ม Commander นะคะ Center Commander ซึ่งรถยุโรปถ้าจะเห็นนะคะ แล้วก็มีอีก สอง เทคโนโลยีที่อยู่ในรถคันนี้นะคะ นอกจาก Skyactiv แล้วก็ Design Kodo แล้ว ก็ยังมี เอ็ม แซด ดี Connect นะคะ เอ็ม แซด ดี Connect ก็คืออาการ Connect เชื่อมต่อกับโลกออนไลน์นะคะ จากการที่เราสอบถามกับลูกค้านะคะ ลูกค้าชอบที่สุดก็คือเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า iActive Sense นั้นถ้ามีรถมาจากข้างหลังนะคะ รถก็จะเตือนคนขับว่ามันจะมีรถมาในระยะที่อันตรายอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะคะ
อ
หืรือว่าในการขับในเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอาจจะมัวแต่ยุ่งหาของหรือว่าลืมผู้หญิงท่านผู้หญิงอาจจะแต่งหน้าทาปากนะคะ
ม ค่ะ
นั้นอาจจะไม่ได้หยุดรถขณะที่รถเคลื่อนตัวไปนะคะ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นก็จะเบรกให้อัตโนมัติค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาในงานมอเตอร์โชว์แต่ว่าอยากจะไปสัมผัสกับเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะคะ แล้วก็นวัตกรรมที่ก้าวหน้าด้วยการออกแบบที่ไม่หยุดนิ่งของทาง Mazda เนี่ยอยากให้พี่ซูเชิญชวนค่ะ โชว์รูมทั่วประเทศของเราตอนนี้มีกี่แห่งยังไงคะพี่ซูคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งในกรุงเทพก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบ แห่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกจังหวัดอะค่ะเรามีโชว์รูมอยู่นะคะ ถ้าท่านอยากจะชมรถ Mazda สามใหม่หรือรถอื่นรุ่นอื่นต่างๆ ท่านสามารถเข้าไปที่โชว์รูมได้ แล้วก็เป็นแคมเปญเดียวกันกับที่ที่ในงานนี้เหมือนกันนะคะ
นะคะโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสุริทิพย์ละอองทองโฉมทองดีค่ะรองประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเรานะคะในบูธเก๋ๆเท่ๆของทาง Mazda นี้นะคะขอบพระคุณพี่ซูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธของ Isuzu ค่ะมาร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของเรานะคะคุณจิรายุทธค่ะผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะโอ้โหมาเยี่ยมเยียนที่บูธของ Isuzu ครั้งใดโอก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์เองเนี่ยนะคะคอนเซปต์ของการเปิดตัวแล้วเห็นบอกว่าเปิดตัวเป็นบูธแรกในงานด้วยอลังการมากๆคอนเซปต์เป็นยังไงคะปีนี้
ครับ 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 คอนเซปต์ก็จะเน้นว่าเป็นเรื่องของไฟ Super Daylight นะครับ ก็หมายความว่ามันเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นมาตรฐานใหม่ที่รถยุโรปใช้ก่อน ก็หมายความว่าเวลาขับรถไปผู้สัญจรร่วมทางจะเห็นว่ารถคันนี้มาแล้ว มันก็จะแบบปลอดภัยด้วยกัน
โอเห็นบอกว่าอย่าง มิว เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยร้อนแรงมากๆอย่างตัวที่เป็นตัวแรงที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่สีคะ
ครับ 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 ก็มีทั้งหมด ห้า สีนะครับ โดยที่ว่าสีหลักๆ ก็จะเน้นที่สีน้ำตาลมาใหม่ เพราะว่าเป็นลักษณะสีที่เราใช้ชื่อว่า Spanish Brown จะเป็นสีที่คล้ายๆกับรถยุโรป
นอกจากนี้แล้วค่ะยังมีส่วนอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะในส่วนของบูธที่เรางัดเอามาโชว์ลูกค้าในงานมอเตอร์โชว์
ครับ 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 ก็อยากจะเน้นครับว่าในส่วนของรถตอนครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เรามีความคุ้มค่าตรงที่ว่าเป็นรถที่ขับสนุก ทุกวันนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตก็ใช้รถ Isuzu รุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่นะครับที่เป็นตัว D-Max Super Daylight เนี่ยเยอะมาก
ยังไงสุดท้ายนี่อยากจะให้คุณจิรยุทธ์ได้เชิญชวนแฟนๆค่ะได้ไปลองเยี่ยมชมโชว์รูมทุกโชว์รูมทั่วประเทศของ Isuzu ของเรามีทั้งหมดกี่โชว์รูมนะคะ
ครับ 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 ตอนนี้มีประมาณทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศไทยครับ ก็อยากจะเน้นครับว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมางานมอเตอร์โชว์ก็ไปที่โชว์รูมผู้จำหน่าย Isuzu ทั่วประเทศครับ
เอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณจิรยุทธ์ค่ะผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และนั่นก็คือข้อมูลดีๆนะคะ ในส่วนของบูธ Isuzu ค่ะ คุณผู้ชมก็เรียกได้ว่างานนี้จัดเต็มในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบห้า นี้กันเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับใครที่เป็นสาวกผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ประเภทหรูหราระดับพรีเมียม luxury car เนี่ยนะคะ กับรถยนต์สัญชาติเยอรมัน อย่างเช่น Mercedes-Benz ค่ะ ไปสัมผัสดูนวัตกรรมใหม่ๆของ Mercedes-Benz กันนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจ ช่วงหน้ากลับมาพบกับโอต่อในรายการ Auto Jam Holiday สักครู่ค่ะ
ร่วมสนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร ซี แม็ก ค่ะ Mercedes-Benz Mazda
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday ทาง Modern Night ที วี กันต่อนะคะ ยังคงอยู่กับโอ แล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบห้า ข้างๆ โอนี่ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ตามสัญญารถยนต์สัญชาติเยอรมันอย่าง Mercedes-Benz นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในรุ่นอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนน่าสนใจของค่ายนี้ จะมีความหรูหราอลังการนะคะ แล้วก็สุดยอดมากขนาดไหน ไปชมอีกหนึ่งเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz และความสวยงามของรถยนต์ในรุ่นต่างๆของ Mercedes-Benz กันค่ะ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด ในฐานะที่เป็นผู้นำตลาดรถหรูในประเทศไทย ก็ยังคงมุ่งเน้นนำเสนอรถยนต์ที่หลากหลาย และตอบสนองทุกความต้องการ และทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ บูธของ Mercedes-Benz จัดขึ้นภายใต้ปรัชญาที่มีชื่อว่า The Best or Nothing ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงองค์ประกอบของความเป็น Mercedes-Benz ใน สาม ด้านหลักๆนะคะ ก็คือความสมบูรณ์แบบหรือที่เรียกกันว่า perfection ความงดงามน่าหลงใหล หรือที่เรียกกันว่า fascination แล้วก็รวมไปถึงความรับผิดชอบหรือว่า responsibility ค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์ให้ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยว มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังคงไว้ซึ่งความหรูหรานั่นเองนะคะ โดยไฮไลท์พิเศษของ Mercedes-Benz ในปีนี้ก็คือการนำเอายนตรกรรมใหม่ล่าสุดถึง สอง รุ่น เป็นครั้งแรกในอาเซียน เพื่อที่จะให้คนไทยได้ยนต์โฉมเร็วขึ้น ในระยะเวลาใกล้เคียงกันกับตลาดต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่การเปิดตัวของ The New C-Class โฉมใหม่ ที่ได้มีการปรับรูปลักษณ์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ให้ดูเป็นสปอร์ตปราดเปรียวแล้วก็เร้าใจในทุกมิติ ซึ่งก็สามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิต โดยมีให้เลือกกันถึง สอง รุ่น ก็คือรุ่น ซี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic และ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive ค่ะ ถัดมาที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นรถยนต์ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี Premium ใหม่ล่าสุด อย่างตัวนี้นั่นก็คือ The New จี แอล เอ Class ซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกลำดับที่ ห้า ในกลุ่มรถยนต์ Mercedes-Benz ตระกูล เอส ยู วี Sport Utility Vehicle ที่เข้ามาเติมเต็ม portfolio รถยนต์ในกลุ่ม Compact Car ให้ดูมีความหลากหลายและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยรุ่นที่เปิดตัวในประเทศไทยนี่ก็คือรุ่น จี แอล เอ สองศูนย์ศูนย์ Urban นั่นเองค่ะ ตอนด้วยโฉมใหม่ของ G-Class เป็นยนตรกรรมออฟโรดระดับพรีเมียมที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะในส่วนของรุ่นนี้โอชอบมากๆ เขาบอกว่ารุ่นนี้นะคะเหมาะแก่การใช้งานในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยในรุ่นของ เอส สามศูนย์ศูนย์ Blue Tech Hybrid Exclusive และ เอส สามศูนย์ศูนย์ Blue Tech Hybrid เอ เอ็ม จี Premium ที่ได้มีการผสมผสานแนวคิดนะคะ ในส่วนของการออกแบบให้มีความทันสมัยแล้วก็เฉียบคมงดงาม น่าดึงดูดใจมากขึ้น และที่สำคัญยังคงมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมมาที่อีกหนึ่งบูธนะคะ ที่มีความน่าสนใจไม่แพ้บูธไหนๆเลยก็คือในส่วนของนิสสันนั่นเองนะคะ ข้างๆโอค่ะ ผู้บริหารจากค่ายนิสสันนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณประภัสชัยชมค่ะ จากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะนะคะวันนี้ได้มาโอ้โหสัมผัสกับบูธของนิสสันบูธของเรานั้นมีความโดดเด่นยังไงคะ
คอนเซปต์ของบูธนิสสันเอ่อเราใช้คอนเซปต์ที่ว่ายานยนต์ที่จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับทุกคน ปีนี้นี่ต้องถือว่านิสสันมีรถที่มาจัดแสดงมากที่สุดก็คือ สิบ รุ่นด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือรถที่ต้องถือว่ากระแสการตอบรับดีมากๆ ก็คือนิสสันจูคเปิดมาสัก สี่ เดือน ทุกวันนี้ยังยัง เรียกว่าฮือฮากันไม่เลิก
ยัง แหมฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนนี่นะคะคงอยากจะมาสัมผัสนี่นะคะในส่วนของนิสสันในงานมอเตอร์โชว์แต่ถึงแม้ว่านี่นะคะงานมอเตอร์โชว์จะจบลงไปแล้ว ก็สามารถไปสัมผัสรถยนต์ของนิสสันทุกรุ่นทั่วประเทศตอนนี้เรามีกี่โชว์รูมนะคะ
ถึงวันนี้มี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โชว์รูม เกือบเกือบ
ค่ะ
สองร้อยก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการไม่ว่าจะเรื่องของการขายการบริการ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณประภัสชัยชมมากๆเลยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา แล้วก็หวังว่านิสสันก็จะยังอยู่ในใจนะคะของแฟนๆสาวกนิสสันต่อไป แล้วก็ผลิตเอารถยนต์ที่มีคุณภาพ สมรรถนะที่ดีเยี่ยมมาให้พวกเราได้สัมผัสกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธของ Ford ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบูธนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบูธที่มีความน่าสนใจอย่างมาก ภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะคะ และข้างๆของโอตอนนี้โอก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของทางค่าย Ford นั่นเองนะคะ คุณรัฐการค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัท Ford ประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่ะนะคะ รอคอยมานานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ Ford EcoSport นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วก็กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับของตัว Ford EcoSport เนี่ยดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เปิดตัวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นรถที่เหมาะใช้ในเมือง
ค่ะ ที่ผ่านมากระแสของ Ford Fiesta ก็มาแรงไม่เบาเหมือนกันนะคะ
ครับ
อา
ไปผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของตัว
ค่ะ
Fiesta ตอนนี้วิ่งอยู่ในถนนเยอะมากครับ
ใช่นะคะ จะไปดูตามโชว์รูมที่ต่างๆทั่วประเทศได้ไหมคะ
ตอนนี้โชว์รูม Ford พร้อมทั่วประเทศครับ ไปที่โชว์รูมก็มีข้อเสนอเงื่อนไขนี้ให้พิเศษนะครับ
โอ้
ตอนนี้นะครับสาขาที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ สาขา ซึ่งเรา
ค่ะ
plan ไว้ว่าปีนี้เราจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขา
ค่ะ
ทั่วประเทศครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้ คุณรัฐการนะคะ ผู้บริหารจากบริษัท Ford นะคะ ประเทศไทยจำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะและนั่นก็คือข้อมูลดีๆของทางค่าย Ford นะคะ ที่ได้จัดเต็มค่ะสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบห้า นี้นะคะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมข้างๆโอตอนนี้มีหนึ่งหนุ่มหน้าตาน่ารักมากๆเลย เขาคือมิสเตอร์ฟาสโมนั่นเองนะคะ แต่ว่าสีสันภายในงานมอเตอร์โชว์ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศที่น่าสนใจของบูธไหนกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาใน Auto Jam Holiday แล้วก็โอด้วยสักครู่ค่ะขอกอดอีกหนึ่งทีอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลย
ร่วมสนับสนุนรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight นิตยสาร ซี แม็ก ค่ะ Mercedes-Benz Mazda
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday ยังคงอยู่กับโอ แล้วก็บรรยากาศภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบห้า นะคะคุณผู้ชม ในช่วงนี้นะคะ โอและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความน่าสนใจของบูธไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลุยกันต่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธอลังการงานสร้างมากๆของทางค่ายฮุนไดค่ะ แล้วก็มาอยู่กับทางด้านของนะคะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์ คุณอุ๋ยนะคะ หรือว่าคุณสฤษดิ์พรสกลรัตน์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่อุ๋ย
สวัสดีครับ
นะคะโอ้โหมาที่ฮุนไดแต่ละครั้งโอก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างทุกๆ ครั้งเลยนะคะ
ครับ
ปีนี้มาเป็นคอนเซปต์อะไรคะ
ก็แน่นอนนะครับจริงๆแล้ว มอเตอร์โชว์ปีนี้เขาก็มีธีมอยู่ที่ว่า รถสวยยานยนต์สะกดใจ
ค่ะ
จริงไหมครับเราก็ต้องนำเอารถที่เป็นไฮไลท์ขึ้นมามาโชว์กันด้วย
อ๋อ
การนำรถยนต์ Hyundai ไอ สี่สิบ ซึ่งเป็นรถ Hyundai ที่พัฒนาขึ้นมาและออกแบบขึ้นมาเพื่อตลาดยุโรปโดยเฉพาะ เราก็นำเอาคันนี้แหละครับมาเป็นรถไฮไลท์
ถ้าเกิดว่ามางานมอเตอร์โชว์ไม่ทันละ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะไปชมโฉมรถยนต์รุ่นต่างๆของฮุนไดไปได้ที่ไหนยังไงคะ
ฮุนไดมีโชว์รูม ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วโดยมีศูนย์ ศูนย์กลางของการซ่อมของประจำประเทศไทยอยู่ที่วิภาวดี หกสิบสี่ ริมถนนใหญ่เลยตรงนี้บอกได้เลยว่าฮุนไดมั่นใจได้แล้วครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจเรื่องราวดีๆของทางฮุนไดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทุกๆรุ่น ก็สามารถที่จะไปชมได้นะคะ ทุกโชว์รูมทั่วประเทศค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้บริหารจากทางค่ายฮุนไดด้วยนะคะ คุณสฤษดิ์พรสกลรัตน์ค่ะ ผู้จัดการนะคะอาวุโสฝ่ายการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอบคุณค่ะพี่อุ๋ยขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้โอพาคุณผู้ชมมาที่บูธของเชฟโรเลตนะคะ มาพูดคุยกับผู้บริหารกันดีกว่านะคะ ว่างานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยเชฟโรเลตเขาจะมีอะไรดีๆ งัดเอามาโชว์แฟนๆกันบ้างนะคะ ตอนนี้โออยู่กับคุณพิพัฒน์หล่อไกลเลอร์ผู้บริหารจากบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ โอ้โห มาที่เชฟโรเลตนะคะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าความเป็นแบบสไตล์ที่มีความบึกบึนความเป็นอเมริกันครั้งนี้นะคะคอนเซปต์ของการตกแต่งบูธออกมาเป็นแนวไหนคะเหมือนตามคอนเซปต์รถหรือเปล่า
ก็ ใช่ครับ แน่นอนครับ มันเป็นเอ่อเป็น global campaign เป็น global concept ทั่วโลกนะครับ ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Find New Roads นะครับ ลักษณะของ Find New Roads ก็คือในส่วนของการมุ่งมั่นนะครับ มีปณิธานแรงกล้าที่จะมุ่งมั่นนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงในส่วนของการผลิตการบริการหลังการขาย รวมไปถึงคุณค่าต่างๆนะครับที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองหรือที่อื่นๆทั่วโลก
ทีนี้ค่ะในส่วนของคุณผู้ชมเองถ้าเกิดว่าพลาด ไม่ได้มีโอกาสมาในงานมอเตอร์โชว์แต่ว่าเห็นบอกว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยเชฟโรเลตเองก็มีแคมเปญเด็ดๆนำมาฝากด้วย อย่างนี้ถ้าพลาดไปทำยังไงดีคะ
ก็ไม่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 มีปัญหาครับในส่วนของแคมเปญของ Chevrolet เนี่ยนะครับในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็คือแน่นอนครับหลากหลายแคมเปญนี้อยู่ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพิพัฒน์อย่างมากเลยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดกับเรางั้นเดี๋ยวโอขออนุญาตไปรับรถเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ Honda Booth ของเรานะคะ ก็มาในแนวคิดนะคะ Drive to the next enjoyment หรือนวัตกรรมแห่งความสนุกใหม่ในการขับขี่นะคะ ซึ่ง Honda นำเสนอยนตกรรมรวมทั้งสิ้น สิบสาม รุ่นด้วยกันนะคะ ในบูธของเราไล่ไปตั้งแต่รถเล็ก Eco Car นะคะ Brio Brio Amaze ไปจนถึงรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ Step Wagon Odyssey มาครบเลยนะคะ แล้วก็ภายในงานนะคะ เรายังมีรถไฮไลท์ สอง รุ่นด้วยกันค่ะ ก็คือ Honda City ใหม่นะคะ ที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ในรถยนต์ระดับเดียวกันนะคะ รวมไปถึง Civic ใหม่ที่เน้นความเป็นสปอร์ตรอบคันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ Honda เองนะคะก็มีเอ่อตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการครอบคลุมนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ขอเชิญชวนทุกโชว์รูมของ Honda ใกล้บ้านของทุกท่านนะคะ มีรถยนต์ Honda ให้เลือกหลากหลายรุ่นด้วยกันค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะสำหรับการจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบห้า เอาเป็นว่านะคะในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าในรายการ Auto Jam Holiday โอและทีมงานเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบไหน แล้วก็แขกรับเชิญเป็นใคร จะสนุกสนานมากแค่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ พบกันครั้งหน้าวันที่ สิบสี่ เมษายนทาง Modern Nine ที วี เวลาเดียวกันนี้แน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ โอและทีมงานต้องลาไปก่อน วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ